ทันข่าวภาคค่ำกีฬาบอลไทย by มาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ ความรู้สึกของทาง Frontale ถึงฟอร์มชนาธิป MF ไทยก่อนที่จะดวลกับทาง PSG นะ โดยแฟนบอลคาวาซากิ Frontale พูดถึงฟอร์มการเล่นของชนาธิปสรงกระสินธ์ในเกมล่าสุดในศึกเจลีกก่อนที่จะพบกับทางปารีสแซงต์แชร์แมง เริ่มจากคอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันชนาธิปปล่อยฟอร์มเก่งออกมาแล้วได้เล่นแบบมีส่วนร่วมกับการทำประตู คอมเมนต์ต่อมาดีใจกับทางชนาธิปด้วยที่คุณช่วยให้ทีมได้ประตูนะ คอมเมนต์ต่อมาเมืองไทยเขาเรียกกันว่าเมสซี่เจแต่ถ้าดูดีๆก็เหมือนแบร์นาร์โดซิลวาอยู่นะ คอมเมนต์ต่อมาในส่วนตัวแล้วเนี่ยชนาคุงก็คือนักเตะที่อันตรายเป็นอันดับที่ 1 ในแนวรับของกัมบะโอซาก้าต้องเหนื่อยที่ต้องเผชิญหน้ากับนักเตะที่มีความเร็วที่มีความคล่องตัวเช่นนี้ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาฉันรอชมชนาธิปกับทาง PSG นะ คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปไม่เพียงแต่จะเล่นเก่งเท่านั้นแต่เขายังเป็นนักเตะที่มีไหวพริบดีรู้จังหวะการจ่ายบอลที่เฉียบขาดและผมอยากจะให้ลองเล่นประกบกับทางยูโคบายาชิดูก่อนนะ คอมเมนต์ต่อมาผมคิดว่าทางชิออนฮอนมะและก็ชนาธิปสรงกระสินธ์จะเป็นความหวังของเด็กที่มีรูปร่างเล็กที่เล่นฟุตบอลในประเทศญี่ปุ่นและก็เอเชียขอเอาใจช่วยสุดไปเลยจะให้พวกเขาเล่นได้อย่างโดดเด่นเหมือนกับทางเมสซี่เจ คอมเมนต์ต่อมาแม้ว่าทางชนาธิปสรงกระสินธ์จะไม่ได้เป็นตัวหลักเหมือนในตอนอยู่กับทางซัปโปโรแต่เขาก็ยังเล่นเก่งเหมือนเดิมแต่ดูจากนักเตะตัวสำรองแล้วก็เห็นได้เลยว่าการได้เล่นเป็นนักเตะตัวจริงของคาวาซากิ Frontale นั้นมันสุดยอดอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาเลนโดดามิเยาเข้าจบสกอร์ได้ดีมาจากจุดเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมของชนาธิปก่อนจะไปถึงมาซินโยนะ คอมเมนต์ต่อมาแต้มที่ 2 มาจากทางชนาธิป วากิซากะมาซินโยพวกเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นแมตช์ที่ดีนะ คอมเมนต์ต่อมาถึงแม้ว่าเกมนี้ชนาธิปจะไม่ได้ขึ้นชื่อผู้ทำประตูแต่การเล่นของชนาเจ๋งจริงแฟนบอลซัปโปโร คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปยังคงเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมเหมือนกับทางซัปโปโรนะและเขาก็ทำได้ดีมากด้วยในแมตช์นี้ คอมเมนต์ต่อมาแมตช์นี้ชนาธิปเล่นได้ดีที่สุดแล้วตั้งแต่ที่ย้ายจากทาง Frontale ทุกอย่างของชนาธิปกำลังดีขึ้นเรื่อยๆในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปกลับมาคราวนี้ทำได้ดีมากจริงๆทั้งเรื่องของการเคลื่อนที่ไปกับบอลการจ่ายบอลจากด้านหลังไปด้านหน้าทำได้อย่างน่าเหลือเชื่อนะ คอมเมนต์ต่อมา ชนาธิปพัฒนาขึ้นมากในช่วง 2-3 เกมหลังมานี้ คอมเมนต์ต่อมาตอนนี้ชนาธิปคืนฟอร์มที่สุดยอดแล้วเขาจะช่วย Frontale กลับมายิ่งใหญ่กันอีกครั้ง เป็นว่างานนี้ผมทางแฟนๆนะฮะรอดูกันว่าชนาธิปสงกระสินจะเป็นเช่นไรต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ชมช็อตเบนเดวิสซัดประตูสุดเหนือ OFU ชุดใหญ่นะ โดยเบนจามินเจมส์เดวิสมิดฟิลด์เชิงรุกทีมชาติไทยลงสนามปรีสั้นให้กับทางทีมชุดใหญ่ออกฟอร์ดยูไนเต็ด และเป็นคนยิงประตูชัยกับทางออกฟอร์ดยูไนเต็ดเอาชนะคู่แข่งไป 2-1 จะสวยงามขนาดไหนงานนี้บอกได้เลยว่าจำจริงๆเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ชมลีลาเต็มๆสุภโชคสารชาติดาวรุ่งทีมชาติไทยประเดิมเกมแรกที่ญี่ปุ่นซึ่งทางมิชาบิเฮโรเปโตวิชส่งสุภโชคสารชาติกองกลางทีมชาติไทยยืน 11 ตัวจริงครั้งแรกที่ญี่ปุ่นในเกมอุ่นเครื่องของฮอกไกโดคอนซาเลซัปโปโรก่อนจะลุ้นลงเกมเจลีกแมตช์แรกพบกับทางนาโกย่าแกรมปัสเอสวันที่ 30 กรกฎาคมที่ถึงนี้ เป็นว่างานนี้นะผมสุภโชคสารชาติเริ่มมาแล้วนะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าแมตช์แรกของเขานั้นจะเป็นแบบไหนกันแน่งานนี้รอเชียร์รอชมอยู่นะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ชนาธิปโพสต์สื่อชั้นนำญี่ปุ่นขึ้นภาพ 3 แข้งท็อปคาวาซากิ Frontale กับทาง PSG วัดกันตัวต่อตัว โดยหนังสือพิมพ์ชื่อดังของญี่ปุ่นเอ็นโกราโซขึ้นภาพ 3 แข้งท็อปของทั้ง 2 ทีมในศึกฟุตบอลเจแปนทัวร์ 2022 ซึ่งเป็นศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์จะพบกันระหว่างคาวาซากิ Frontale พบกับทางสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศสซึ่งทางเอ็นโกราโซได้จับนักเตะขึ้นภาพวัดตัวต่อตัวกันเลยเผชิญหน้ากันระหว่าง 2 แนวรุกทีมชาติบราซิลเนย์ม่าร์ปะทะกับทางเลอันโดจามิเยาซึ่งทางลีโอเนลเมสซี่กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาก็เผชิญหน้ากับทางเจ้าของฉายาเมสซี่ไทยชนาธิปสงกระสินและก็คิเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสดีกรีแชมป์โลกเผชิญหน้ากับแนวรุกจอมเก่าญี่ปุ่นอากิฮิโร่เอเอนางะในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าผลจะออกมาเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับ ซักบาดอร์บาเลโลกราเซียเปิดแผนงานทีมชาติไทยก่อนดวลเวียดนามทันเนียนครับ โดยซักบาดอร์กุนซือทีมชาติไทยชุด U19 ปีงานนี้เปิดและก็สรุปผลงาน AFF พร้อมวางแผนในการลุยศึกทันเนียนครับที่เวียดนามต่อเลยโดยการนี้ที่ผ่านมาฟุตบอลชายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีเข้ารายงานตัวผลการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซียพร้อมวางแผนแก้ไขและเรียกนักเตะเพิ่มเติมสำหรับการเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลสี่เส้าทันเนียนครับที่ประเทศเวียดนามในช่วงเดือนสิงหาคมเพื่อเตรียมทีมให้พร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีรอคัดเลือกในช่วงเดือนกันยายน ซึ่งทีมชาติไทย U19 ปีจบอันดับ 4 ในศึกชิงแชมป์อาเซียนและล่าสุดทางสมาคมก็ได้รับการตอบรับในการส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลทันเนียนครับที่นครโฮจิมินห์ซิตี้ประเทศเวียดนามระหว่างวันที่ 5 ถึง 11 สิงหาคมที่จะถึงนี้ โดยทางซักบาดอร์บาเรโลกราเซียหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย U19 ปีกล่าวนะว่าวันนี้เราได้เข้ามาที่สมาคมเพื่อสรุปการทำงานในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซียและแผนการเตรียมทีมในช่วงหลังจากนี้ทั้งหมดนั้น เพื่อทำให้ทีมนั้นพร้อมที่สุดนะฮะสำหรับทัวร์นาเมนต์สำคัญอย่างฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีรอบคัดเลือกในช่วงเดือนกันยายนนี้ โดยเขาได้บอกว่าและตอนนี้ผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่เรานั้นตอบรับเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลทันเนียนคัพที่ประเทศเวียดนามเพราะมันคือการที่เรานั้นจะนำข้อผิดพลาดรวมไปถึงสิ่งที่ต้องพัฒนาจากชิงแชมป์อาเซียนมาแก้ไขปัญหาพร้อมทั้งได้เจอกับเกมระดับนานาชาติของจริงแน่นอนว่ารายการนี้เราจะทดสอบนักเตะหน้าใหม่หลายคนและหลายตำแหน่งเพื่อจะหานักเตะในครั้งนี้ให้ดีที่สุดนะและทำให้ทีมพร้อมที่สุดแล้วสำหรับการแข่งขันทัวร์นาเมนต์สำคัญอย่างศึกชิงแชมป์เอเชียโดยเรานั้นวางเรื่องของการแก้ไขเป็นหลักส่วนใหญ่ผลการแข่งขันเป็นเรื่องรองนะโดยณตอนนี้ผมยังคงทำงานอย่างหนักเพื่อจะยกระดับทีมแน่นอนว่าเรานั้นไม่มีข้ออ้างอะไรหน้าที่ของผมคือต้องทำออกมาตรงนี้ให้ดีที่สุดนะและก็พาทีมไปถึงเป้าหมายจงได้สำหรับการแข่งขันฟุตบอลทันเย็นคัพ U19 ปี 2022 จะแข่งขันกันที่บินเดืองสเตเดียมนครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามระหว่างวันที่ 5 ถึง 11 สิงหาคมโดยมี 4 ชาติเข้าร่วมการแข่งขันประกอบไปด้วยเวียดนามไทยเมียนมาและก็มาเลเซียเป็นว่างานนี้ผมแข่งกันต่อเลยนะฮะทีมชาติไทยชุด U19 ปีงานนี้ยังไงก็อย่าไปแพ้เวียดนามอีกครั้งก็พอแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนบุกเวียดนามหลังรู้นะว่าเมสซี่ไทยกำลังจะดวลกับทางลีโอเนลเมสซี่ โดยงานนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มจากคอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันเมสซี่ไทยจะได้พบกับทางเมสซี่ของจริงนะ คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปโชคดีมากกำลังจะเผชิญหน้ากับนักเตะที่เก่งที่สุดของโลกในเวลานี้ คอมเมนต์ต่อมานักเตะค่าตัวแพงที่สุดในเจลีกพบกับนักเตะค่าตัวแพงที่สุดของโลก คอมเมนต์ต่อมาจะเกิดอะไรกันขึ้นกับแมตช์นี้ที่มีเหงียนกวงไห่ร่วมด้วยเพราะฉายาเขาคือเมสซี่เวียดนามจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาฉันมองว่า PSG อาจจะชนะ Frontale มากถึง 5-0 นะ คอมเมนต์ต่อมาฉันเชียร์ชนาธิปและเขาจะแอสซิสต์หรือทำประตูได้ในเกมนี้ คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปทำให้โลกได้รู้ว่านักเตะอาเซียนก็มีดีเช่นเดียวกัน คอมเมนต์ต่อมาฉันอยากจะเห็นแล้วนะสิลีลาการเลี้ยงบอลของ2เมสซี่ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา 9 ปีที่ผ่านมาชนาธิปเคยพบกับทางเมสซี่มาแล้ว 1 ครั้ง คอมเมนต์ต่อมาแนวรับ PSG เจองานยากซะแล้วเมื่อพวกเขาต้องรับมือกับทางชนาธิป คอมเมนต์ต่อมารามอสคงจะพลาดท่ากับทางชนาธิปอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาฉันอยากจะรู้สามารถดูผ่านช่องทางไหนได้บ้าง คอมเมนต์ต่อมา Frontale อาจจะมีเซอร์ไพรส์ที่จะเอาชนะ PSG ได้นะ คอมเมนต์ต่อมาฉันเชียร์ชนาธิปให้เขาชนะเขาคือนักเตะตัวแทนของอาเซียนในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเป็นครั้งแรกที่จะได้เห็นชนาธิปพบกับทางเลโอเนลเมสซี่ คอมเมนต์ต่อมาคาวาซากิ Frontale 0 ปารีสแซงต์แชร์แมง 9 คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปคือตัวแทนของอาเซียนในครั้งนี้ นี่นะผมเป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลนะฮะที่เตรียมตัวจะได้ชมกับทางชนาธิปสรงกระสินธ์ไฟกับทางเลโอเนลเมสซี่ในช่วงเย็นวันนี้ซึ่งจริงแล้วเนี่ยก็ฟัดกันมาช่วงประมาณ 40 นาทีที่ผ่านมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูผลกันดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันต่อไปและนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ